หลังจากนั้นครับ annual อยู่นะครับผมให้ทุกคนกดจิ้มเข้าไป แล้วก็กดไปที่ monthly นะครับทุกคนนะให้ทุกคนกดไปที่ monthly หลังจากนั้นครับ คือมันคือการเติมเงินเข้าไปในทุกๆเดือนครับคำว่า payment เนี่ยคือเติมเงินเดือนละพันเดือนละพันเข้าไปนะครับผมเป็นระยะเวลากี่ปีล่ะเป็นระยะเวลากี่ปี ผมให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพ 30 ปีก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่แบบเพิ่งเริ่มต้นเป็น first jobber อายุ 20 ต้นๆนะครับผมเชื่อว่า 30 ปีก็สามารถที่จะลงทุนได้อย่างแน่นอนครับ และมันจะเป็นยังไงครับ ถ้าสมมุติว่าเราครับเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในแบงค์ครับในแบงค์เนาะเก็บเป็นเงินฝากที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเงินฝากของเราอยู่ที่ประมาณสัก 0.5 โอ้โห 0.5 นี่หรูมากๆเลยนะทุกคนนะ มันไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ 0.25 แล้วกันนะครับ 0.25 เราก็กดไปเลยที่คำว่า future FV ตรงนี้ครับทุกคน กดไปเลยจิ้ม นี่คือเงินครับ เงินออมที่เราออมเดือนละพัน ภายใต้ผลตอบแทนอยู่ที่ 0.25% นะครับผม 0.25% ภายใน 30 ปีเราจะมีเงิน 370,000 บาทครับผมและมันจะเป็นยังไงครับ แค่เราเปลี่ยนที่ให้เงินของเรามันไปอยู่ถูกที่มากขึ้น ไปอยู่ในที่ที่ผลตอบแทนสูงขึ้นนะครับผม แค่เราวางเงินได้ถูกที่ผลตอบแทนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลทุกคนลองดูสิ่งนี้ไปพร้อมๆกันครับ